เธอได้ยินไหมกวิน มีเสียงคนเหมือนกำลังบอกให้เรากลับไป กวินพยายามฟัง แต่สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกัน เขาจับแขนนิสาแน่น อย่าไปเชื่อเสียงพวกนั้น มันอาจเป็นกับดัก แต่ดวงตานิสายังเต็มไปด้วยความสับสน เธอกวาดมองรอบๆ เหมือนกำลังหาที่มาของเสียงที่ได้ยินจริง ๆ มนตรีกลับหัวเราะหยัน เสียงอะไรกันเล่า ไม่เห็นได้ยินสักหน่อย พวกนายคงเริ่มกลัวจนหูเพี้ยนแล้ว เมื่อเดินต่อไปไม่กี่ร้อยก้าวเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก คราวนี้กลับเป็นถ้อยคำแปลกประหลาดที่กวินเองก็เริ่มได้ยิน อย่าเดินต่อ ทางนี้ไม่ใช่ทางของเจ้า กวินหยุดฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกชัดว่าเสียงนั้นอยู่ใกล้หู เสียจนลมหายใจขนลุกชันขึ้นมาทั้งตัว เขาหันขวับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใคร มีเพียงหมอกขาวหนาทึบเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำแพงที่ซ่อนบางสิ่ง